မင်းတူကတော့မချစ်တော့ဘူးလားတော့စမင်တူကတော့မချစ်တော့ဘူးလားတော့
สมินดูเออ บอกว่าถ้าผมสั้นเราไม่รักแล้วครับ
ถ้าผมสั้นแล้วจะไม่รักหรอนะคะแหมฟังแบบนี้ใครไหวไปก่อนเลยนะคะเจอลูกอ้อนขนาดนี้ใครจะต้านค่ะก็ออกอาการอ้อนเพราะว่านายแบบชาวเมียนมาคนดังไป่ ทาคนค่ะอยากจะฝากให้แฟนชาวไทยติดตามผลงานการแสดงล่าสุดของเขาจริงๆเพราะว่าเรื่องนี้ภูมิใจสุดทุ่มเทหนักมากปกติเนี่ยจะเห็นเจ้าตัวมาในลุคหล่อล่ำคูลๆนะคะจนกลายเป็นกระแสในโซเชียลแต่สำหรับภาพยนตร์เรื่องกันเกาเจ้าเพื่อนยากเรียกว่าพลิกบทบาทค่ะทุ่มสุดตัวสลัดลุคหล่อยอมโกนผมจริงเพื่อรับบทเป็นพระนะคะถามว่าเสียดายไหมที่ต้องเปลี่ยนภาพลักษณ์ตอบชัดหนักแน่นว่าไม่เลยค่ะรอแป๊บเดียวผมก็ยาวอีกแต่กับประสบการณ์การแสดงแบบนี้ถือว่าหายากกว่าเยอะค่ะอย่างเรื่องนี้เล่นคู่กับนักแสดงนำอีกตัวฟังไม่ผิดนะคะอีกตัวเพราะว่านี่คือเจ้าสุนัขชื่อเจ้าลักกี้ค่ะที่ถึงแม้หนุ่มไปเนี่ยจะคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะว่าตัวเองก็เลี้ยงหมาแต่กับลักกี้ที่เพิ่งรู้จักกันครั้งแรกต้องตีซีกันอยู่นานกว่าจะเข้าขาตีบทแตกนะคะจนท้ายที่สุดพาหนังเรื่องนี้ค่ะคว้ามาได้สามรางวัลจากเวทีใหญ่ของเมียนมาเมียนมา Academy Award สองพันยี่สิบสาม หนึ่งในนั้นคือรางวัลใหญ่ Best Myanmar Films ค่ะ
တော့ဝမ်းသာတယ်ဆိုတော့ဒီကားမှာကျွန်တော်အပါဝင်ရုပ်ရှင်တစ်ဖွဲ့လုံးကသေချာလေးစူးစမ်းပြီးတော့ဒီကားရိုက်တဲ့အချိန်မှာကြည့်ရတာအချိန်နှစ်နာရီစာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့နှစ် နာရီ စာအတွက်ကို
ไป่ ทากลบอกว่าดีใจมากนะคะรางวัลที่ได้รับเพราะว่าตอนที่ถ่ายทำอุปสรรคก็หลายอย่างมากจริงๆแล้วก่อนที่จะถ่ายหนังเรื่องนี้ตัดสินใจอยู่สักพักเหมือนกันว่าจะโกนผมหรือไม่เพราะว่าต้องมีถ่ายงานอีกเรื่องนึงต่อด้วยนะคะแต่พอมาดูตัวบทว่าต้องแสดงเป็นพระไปจนถึงสภาพอากาศในเมียนมาใส่วิกไม่น่าสะดวกค่ะก็เลยเลือกที่จะโกนผมเพื่อความสมจริงไปเลยดีกว่า
ဟို ဘလို့ ပင်ပန်းတယ် ဘလို့လောက် ခဲ့ရဆို ရှူတင် ဖွဲ့သားတွေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ အတီဆုံး အတီ ဆုံးဆိုတော့ဒီလိုမျိုး ဆိုလေး ရတယ် ပင်ပန်းတယ် ဒါ ကအဲ့ချိန် မှာကျွန်တော်တို့ စကားပြော တော့ပေါ့ စကားပြောတော့ director ကျွန်တော် က အကုန်လုံး ဝိုင်းပြီး စဉ်းစား ကြသူတို့ ကကတုံး တုံးခိုင်းတယ် ကတုံးတုံး ခိုင်းတယ် တချို့ ဟို team နှစ် နှစ်ဖွဲ့ပေါ့ တစ်ဖွဲ့က တုံးတုံး တယ်တစ်ဖွဲ့ ကကျတော့က တုံး ထည့်ရိုက်
ส่วนการเข้าฉากกับเจ้าลักกี้นะคะอาศัยซ้อมหน้ากล้องเยอะๆค่ะและที่สำคัญมีเคล็ดลับก็คือจะพกของกินเอาไว้กับตัวเพื่อให้ลักกี้กินตลอดถ่ายทำก็เลยราบรื่นเลยค่ะ
ကျွန်တော်အ ရင်ကတ တိယဆန် နဲ့ ချစ်တယ် ပြီးတော့ တိရစ္ဆာန် နဲ့ပတ်သက် အရန် လည်းတီး ခတ်တယ် ဟို စိတ်ရှိတာ ပေါ့လေ စိတ်ရှိ တော့ အရန် ဟို
ถ้าให้นับจริงๆนะคะคนไทยเนี่ยจะได้เห็นผลงานไป่
ထူးခြား ခက်ခဲ ရလို့တော့
ทาคนตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้ก็ลงโรงฉายไปถึงสองเรื่องนะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเจอดราม่ากับประเด็นการแสดงออกทางการเมืองหากเมื่อกลับมายืนระยะใหม่ในวงการเจ้าตัวก็ยังคงไปได้สวยค่ะไม่ใช่แค่ในประเทศแต่ดูท่าทีว่าฮอตทีเดียวในแถบ Southeast Asia นะคะเพราะว่าอย่างเมื่อปีก่อนเพิ่งได้รับรางวัล Iconic Figure of Social Media จากสิงคโปร์ไปด้วยแน่นอนว่าทำงานหลายประเทศค่ะ
ငယ်ငယ်ငယ်လေးကတည်းကခွာရနောင်းမှာရနောင်းနယ်စပ်မှာနေတော့ယူရီးယားစာပဲစားကြအဲဒါကြောင့်ယူရီးယားစာအရင်ကျတလားနှစ်လလောက်ထိတော့တင် လိုက်သေးတယ်
นักแสดงชาวเมียนมาบอกนะคะตัวเองเกิดที่จังหวัดระนองก็เลยคุ้นเคยกับอาหารไทยอยู่แล้วล่ะค่ะส่วนภาษาไทยเคยเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้ก็เลยกำลังเริ่มกลับมาศึกษาใหม่แบบจริงจังเพื่อถ่ายทำหนังไทยค่ะ
တင်လိုက် ပြီးတော့အလုံး များလို့ ခဏခဏပြန် ပြတ်သွားတယ် အဲ့တော့ တေချာ တော့မတင် ဖြစ်ဘူးပေါ့ ဒါပေမဲ့နည်းနည်း လေး သိတယ် စောဆ မ်စီ ဟာဟော ချက် တက် ကောက်စီ right အဲ สวัสดีครับ
อาจไม่ใช่แค่เพราะความหล่อที่แรกเริ่มเนี่ยทำเอาสาวๆสะดุดตา แต่ว่าตอนนี้ไป่ ทาคนยังโฟกัสกับงานแสดงอย่างมากนะคะ เพราะว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะ ผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่มีทั้งหมดถึง เจ็ด เรื่องด้วยกัน ไม่เพียงแค่ไป่ ทาคนที่ฮอตนะคะ แต่ว่าหนังเมียนมาก็เอาเรื่อง แม้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองอาจจะยังไม่ปกตินัก แต่อุตสาหกรรมหนังไปต่อได้ค่ะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากส่งขายไทยได้ ล่าสุดยังมีผลงานร่วมนะคะ เมียนมาไทย อย่าง Making a Sea ของลินเท็ดอ่อง ที่ได้ Script Development Fund จากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่จะเปิดฉาก สอง ตุลาคมนี้ค่ะ